มาตามกันต่อในยกที่สามนะครับสองยกที่ผ่านมานั้นถือว่าโอ้โหทั้งคู่ออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปนะครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเร้าใจกว่าในสองยกที่ผ่านมาแน่ครับ
มาดูครับ ครึ่งทางของเกมการชกครับแม่เปิดเกมมานี่เพชรนี่ชิงเตะซ้ายก่อนเลยครับเพชรชาติชายหรือเดอะคอปนะครับชื่อใหม่ของเขาแต่ว่าชื่อในสมุดนักมวยยังคงเป็นเพชรชาติชายอยู่ครับเปิดเกมเดินเข้าไปครับชนเข่าเอาความแข็งแกร่งเอาร่างกายมาสู้แล้วครับตอนนี้
เอาแล้วครับเริ่มบวกศอกกันแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ แลกกันแบบใครดีใครอยู่ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วนะครับเพชรชาติชายออกมาเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเอาละครับดูจังหวะการจับนี่จับได้ดีด้วยครับ
จังหวะติดเชือกครับ ไม่ต่อเนื่องกรรมการต้องเบรกเกมครับลุยต่อครับ เดินลุยแหลกครับเพชรชาติชายอุ้ยศอกขวาเอาครับแม่เริ่มมีของคมเข้ามาแจมแล้วครับทางด้านของเพชรชาติชาย ทางด้านของเพชรนี่ไม่สนใจแล้วครับจะเดินมายังไงตั้งรับแล้วก็มีแข้งซ้ายเน้นๆครับ
เริ่มซ้ายซ้ายเริ่มไม่ค่อยเตะรับอามาแล้วครับหนึ่งที ต้องเตะหน่อยนะครับน้ำเงินต้องเตะซ้าย ต้องขยันแล้วนะครับ
เอาละครับดูว่าตอนนี้นี่พยายามจะเบียดเร็วขึ้นเพชรชาติชายโอ้มาโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปนะครับไม่สนนะครับขึ้นมานี่ก็เบียดเข้าหาทันทีเพชรชาติชายเบียดเข้าไปพยายามจับปล้ำในเพชรนี่มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้นะครับดูนะครับว่าวงในนี่โอ้โหจะเสียเปรียบเพชรชาติชายแล้วนะครับวงใน
เอ้ย นะครับเพชรชาติชายก็เดินเดินต่อเนื่องเดินอย่างเดียวครับตอนนี้เพชรชาติชาย
ดูครับไม่สนใจอะไรแล้วครับ ประเภทดื้อครับตื้อไม่เลิกครับใช้ความแข็งแกร่งครับบดบี้ขยี้ในอย่างเดียวขณะที่เพชรครับ ในนี่ดูไม่มีอะไรครับเพราะว่าเขาตั้งแล้วก็ล็อกไว้ครับแต่ว่าวงนอกดูครับแข้งซ้ายอ่ะดูใน ในเพชรกอดแล้วก็เนี่ยครับตั้งไว้เฉยๆรอกรรมการแยกครับ
โอ้แข้งซ้ายนะออกแรงนะครับเพชรแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องนะครับ นานๆออกทีนี้ไม่ได้โอ้เพชรชาติชายนี่ดูว่ายิ่งชกยิ่งห้าวเหลือเกินนะครับเบียดท้าชนตลอดวงในดูจังหวะการจับการปั้มเนี่ยโอ้โหแข็งแรงครับ เหนียวแน่นใช้ได้เลยครับ
เพชรชาติชายเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปไม่ใช่ว่าไปรับแข้งครับต้องโต้ต้องบังให้มันมีน้ำมีเนื้อมากกว่านี้หน่อยครับ
โอ
มาแล้ว
้ เอาแล้วอ้าว
เอาแล้วน้ำเงิน
ลุกช้าด้วยแบบนี้
เอาแล้ว
เอาละครับดูว่าดูจะหมดหรือเปล่านะครับโอ้โหเพชรเบียดเข้าไปตีตี
โอ้ย อ้าวน้ำเงินน้ำเงิน
โอ้โห
ช็อตไปดื้อๆเลยครับ
เอาละครับ ทำท่าจะลุกช้าแล้วนะครับตอนนี้ไขลานแล้วแต่มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้มาดูว่าเพชรชาติชายไล่ขย่มชุดใหญ่เลยครับเอาเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่า
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหช็อต ช็อตไปดื้อๆเลยครับเพชร ช็อตไปดื้อๆ เอาไงเอาไงเดิน เอาแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วโดน ต่างคนต่างบวกครับตอนนี้
เข้ามากันกำชับนะครับทางเพชรนี่บอกให้เดินให้สาดแข้งต่อยหมัดอย่าถอยอย่ารอนะครับมาดูว่าเพชรชาติชายก็ยังคงเดินขยับเข้าหาจะชิงเดินครับปล้ำในตีไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนครับ
มาดูครับยกที่สี่ครับกรรมการแยกไม่แยกไม่รู้ครับแต่ว่าเพชรเดินเสียบเข้าไปครับเดินลุยวางแข้งขวาจับในได้แล้วนี่ครับ ต้องดูแล้วครับสิ่งที่จตุเทรนมาในช่วงพักยกจะทำได้หรือไม่ครับตอนนี้ที่เวทีไม่มีฝนไม่มีน้ำสายไฟรั่วหรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับต้องรอดูครับ
ยกนี้นี่ออกมาเดินโอ้โหขยันเลยนะครับเพชรในช่วงพักยกนี่โดนกำชับมายกนี้ออกมานี่เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีลำตัวสลับใบหน้าโอ้แต่ว่าพอโดนโต้คืนนี่ก็ถอยอีกแล้วเอามาดูกันที่วงใน ดูครับวงในการจับโอ้ตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
เพชรต้องเตะให้ได้มากกว่านี้นะครับถ้าไม่เดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเสร็จเขาแน่นอน เพชรชาติชายก็โต้คืนทันควันทุกดุทุกลูกทุกดอกเลยครับ เอาอุ้ยเรียบร้อยแล้วโดนศอกแล้วเอาแล้ว
อ้าวอ้าวยังไงไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห
เรียบร้อยครับผมโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ
โด้นศอกไปก่อนนะครับชุดใหญ่เลยครับชุดนี้เรียบร้อยเลยครับกรรมการก็ยุติการชกนะครับ เป็นทางเพชรชาติชาย ไฟเตอร์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ